ครับ สวัสดีครับ เอ่อจากร้าน Chaichana นะครับ วันนี้เอ่อผมจะไม่ได้มานำเสนอขายสินค้า แต่ว่า ผมจะมาเรียนแจ้งและขอโทษด้วย เนื่องจากว่าสินค้า ที่ขายไปให้กับลูกค้าในบางตัว ในบางล็อตนะครับ มีปัญหา ก็คือเตาตัวนี้นะครับล็อตปี ปลายปี สิ้นปี สองพันสิบเก้า กับล็อตต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับสองล็อตนะครับ คืออย่างนี้ครับ เตา มันมีปัญหา ผมได้รับการแจ้งจากลูกค้ามานะฮะว่าอุณหภูมิมันแกว่ง นะครับ โดยทั่วไปแล้วอ่ะเวลาผมเอ่อเช็คอุณหภูมินะครับ เอ่อผมเอ่อใช้การตรวจวัดแบบเอ่อ thermal imaging ก็คือใช้เครื่องตัวนี้นะฮะ ในการวัดนะครับ คือเครื่องตัวนี้ผมใช้เนื่องจากมันสะดวกผมในการ ยิงเข้าไปแล้วสามารถอัดเป็นวิดีโอ แล้วก็ส่งให้ทีมช่างดูได้ ซึ่งเครื่องตัวนี้ ทางผมเนี่ยใช้งานในการตรวจเตาอบทั้งหมดเนี่ยที่โชว์เนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปตรวจที่โรงงานเนี่ยนะฮะใช้ตั้งแต่ตอนเราเริ่มซื้อนะครับผม ก็คือ ผมจะบอกความผิดพลาดนะครับ เนื่องจากว่า ผมใช้มันจน เอ่อจนเคยชิน ทำให้เอ่อ ผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์แบบที่ลูกค้าใช้ และเครื่องตัวนี้ความแม่นยำ ไม่ได้เทียบเท่ากับเทอร์โมมิเตอร์เตาอบแบบที่ลูกค้าใช้ เครื่องตัวนี้เพียงแค่ให้เห็นภาพความร้อน และ มีความเพี้ยนมากกว่าเทอร์โมมิเตอร์ มีลูกค้าท่านหนึ่งท้วงติงมาว่าอุณหภูมิเขาตั้งไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ทำไมหน้าเตามันขึ้นแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปกติตอนแรกผมใช้ตัวนี้วัด มันตรงทางผมและทีมช่างก็เลยไม่ได้ตรวจสอบ แต่ณวันนี้ผมมาตรวจสอบแล้ว วันนี้วันที่ สามสิบ นะฮะ วันนี้ สามสิบ มีนาผมมาตรวจสอบเรียบร้อย เพราะผมได้การแจ้งอ่ะตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และลองดูถึงปัญหาละ และสั่งตัวเนี่ยพวกเทอร์โมเทอร์โมมิเตอร์เตาอบมาละ และผมดำเนินการแก้ไขเตาเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือสินค้าทดสอบ ตัวนี้ตัดเป็นตัว demo นะครับ ตัวทดสอบที่ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผมขอให้ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อเตาเราไปแล้วนะครับ เตาตัวนี้นะฮะ ดูนะฮะ ตั้งไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผมอ่านค่าอุณหภูมิ ห้า จุดให้ดูนะครับ ผม simulate เอ่อผมจำลองสถานการณ์การอบนะครับ คือมีการวางตะแกรงวางฐานนะครับ อุณหภูมิด้านบนนะฮะ ตอนนี้ตัวเตาทำงานนะครับ เปิดมาประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วนะครับ ผมบอกก่อนนะฮะ เปิดครั้งแรก อุณหภูมิของตัวเตานะครับ ในครั้งแรกเกือบทุกจุดตอนตั้งตอนตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบ จะอ่านได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ผมคิดว่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นระยะฟรีของตัวเทอร์โมสตัตเหมือนเวลาคุณขับรถอ่ะ คุณขับรถแล้วพวงมาลัยอ่ะ คุณหักไปนิดนึงแต่รถมันไม่เลี้ยวอันนั้นอ่ะคือระยะฟรีนะครับแต่พอครั้งที่สองเนี่ย อุณหภูมิเนี่ย มันขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบพอดีนะฮะครั้งที่สองเป็นต้นไปเลยนะครับผม มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างนี้ครับ เอ่อเวลาคุณอบขนมตามสูตรนะครับ ในครั้งแรกที่คุณเปิดเนี่ยก่อนที่เทอร์โมสตัตจะตัดการทำงานก็คือไฟตัวนี้ตัดการทำงานในครั้งแรกการอบหนึ่งครั้งคุณอบเป็นสิบนาที มันต้องตัดหลายครั้งอย่างน้อยก็ สี่ห้า ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างมากก็ตัดเยอะกว่านั้นนะฮะ ครั้งแรกไม่ถึงแต่ครั้งที่สองเป็นต้นไปอุณหภูมิจะตรงเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะเทอร์โมสตัตตัดละไฟไม่ใช้ไฟละใช้แต่พัดลมนะครับ เอ่อ วัดที่ชั้นที่สองนะครับโดยแขวนเทอร์โมมิเตอร์ไว้กับตะแกรงด้านบนสุดนะครับอ่านค่าได้ที่เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมขออ่านเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ ด้านหน้าเตานะครับเพิ่งตัดเมื่อกี้ด้านหน้าเตาผมอ่านค่าได้ที่หนึ่งร้อยเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหมือนเข็มจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ แล้วก็ ด้านในสุดนะครับด้านในสุดเลยเห็นไหมฮะด้านในสุดหมายความว่าถาดอบขนมด้านล่างนะครับ ด้านในสุดเอ่ออ่านค่าได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ส่วนตรงกลางเตานะครับ ตรงกลางเตาหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดประมาณคือมันหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆส่วนด้านหน้าเตาตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะฮะ ผมเชื่อว่าอุณหภูมิที่แตกต่างกันเท่านี้มันเป็นความเพี้ยนของตัวเทอร์โมสตัตแต่แต่อันนี้คือ อันที่เราและทีมช่างเนี่ยดำเนินการ รู้เรารู้ละว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนและเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วแต่เตาที่อยู่ที่ลูกค้า ผมไม่แน่ใจว่าอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ เอ่ออย่างแย่นะครับก็คืออุณหภูมิด้านหน้า ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบด้านหน้าอยู่หนึ่งร้อยสามสิบ ด้านหลังด้านตรงกลางอาจจะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทางร้าน และทางผมต้องขอโทษลูกค้าด้วยและผมเอ่อขอเสนอคืออย่างนี้ครับ ในเมื่อสินค้าเนี่ย เป็นเตาอบ และเตาตัวนี้ผมถือว่าเตาอ่ะใช้งาน สำหรับเริ่มเป็นกึ่งกึ่งมืออาชีพแล้วไม่ใช่เตาติ้งที่ว่าต้องมานั่งวัดอุณหภูมิกันอย่างนี้ การเพี้ยนถึงยี่สิบองศาเนี่ยผมซีเรียสนะฮะผมซีเรียส ผมขอเวลา ผมจะทยอยหลังจากนี้จะทยอยแจ้งลูกค้านะครับและผมขอเวลา ประมาณ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้ก็คือไม่ไม่เกินวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ ในการเอ่อแก้ไขเตา ทั้งหมดที่อยู่ในสต็อกนะครับ และลูกค้า ผมจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าที่ซื้อไปในล็อตปลายปีก็คือประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาสองพันสิบเก้าและต้นปีจนถึงปัจจุบันคือก่อนสามสิบมีนาทั้งหมดเป็นของใหม่ นะฮะเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยตัวที่ทางเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วคุณเอาตัวใหม่ไปเลยนะครับแล้วรับประกันก็เริ่มตั้งแต่ วันที่ สามเอ่อวันที่เอ่อเจ็ดอ่ะวันที่เจ็ดเมษาเพราะว่าผมจะกะว่าแก้เสร็จวันที่เจ็ดเริ่มรับประกันใหม่หมดคือเหมือน reset เลยนะฮะเพราะผมส่งของไม่มีคุณภาพไปเอง นะครับส่วนตัวที่ผมรับลูกค้ากลับมาแล้วเนี่ย ผมจะนำมาปรับปรุง นำมาเปลี่ยนผ่านอะไรถ้ามันดูแล้วมันเก่ามันอะไรผมเปลี่ยน แล้วก็นำมาทำให้มันอุณหภูมิเท่ากันหมดแล้วผมจะขายเป็นของ refurbish ก็คือของซ่อมแซมใหม่จากทางร้านก็คือเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ refurbish from factory หรือ from Chaichana ในราคาขายลด ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยผมก็ให้สิทธิ์ลูกค้าในการจองซื้อด้วยนะฮะถ้าตัวไหนเก่าสภาพเอ่อมีรอยดำจากการใช้งานอันนี้ผมลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตัวไหนมันยังโอเค ผมลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเจ้าของเตาตัวเก่าที่ ส่งเตาตัวนั้นกลับมา คุณมีสิทธิ์ซื้อเตาตัวที่ผมซ่อม ให้ ที่ผมทำให้ ให้มันอุณหภูมิเท่ากันในราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งผมต้องขอโทษลูกค้าเนื่องด้วยสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย คือประเด็นคือโชว์รูมโชว์เตาอบของร้าน Chaichana เนี่ย ที่ตั้งอยู่บริเวณลาดพร้าวเนี่ยนะ คือทำเกือบเสร็จละ คือจริงๆอ่ะถ้ามันไม่มีสถานการณ์ของโลกเนี่ยลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพหรือสะดวกมากรุงเทพเนี่ย walk in เข้ามาแล้วก็ มารับเตาตัวใหม่ไปได้เลย แต่แต่ตอนเนี้ย พนักงานอ่ะ กลับบ้านหมดละแล้วกว่าจะกลับมาทำงานอีกทีนึงเนี่ยเราสั่งหยุดเนี่ย ห้าอาทิตย์ กว่าจะกลับมาทำงานอีกทีนึงอ่ะ ประมาณพฤษภาเพราะฉะนั้น ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ทางผม จะเอาเตา วิ่งไปเปลี่ยนให้ถึงบ้านและรับเตาตัวนั้นกลับเข้ามานะครับรับเตาตัวเก่ากลับเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับโอเคลูกค้าที่ผมจำได้ขอบคุณลูกค้าอ่าลูกค้าพังงานะครับเชียงใหม่
ลาดพร้าว
อะไรนะ
มีลาดพร้าวด้วย
อะไรนะ
ลูกค้าลาดพร้าว
เอาลาดพร้าวอ่ะลาดพร้าวก็มีลาดพร้าวลาดพร้าวเดี๋ยวเราไปรับนะฮะอ่ะมีเท่าที่มีนะฮะพังงาเชียงใหม่เชียงรายขอนแก่นเท่าที่ผมจำได้นะครับขอบคุณมากนะฮะคืออย่างนี้ครับ ทำไมทำไม ทำไมถึงรู้ว่ามีปัญหา ของผมเนี่ย ส่งไปเนี่ยเอ่อประมาณสัก เอ่อสักสี่สี่สิบห้าสิบชิ้นสี่สิบห้าสิบตัว และมีการรายงานปัญหานี้มาเนี่ยในเวลาถี่ๆกันเนี่ยประมาณสามครั้งเนี่ยครั้งที่สามผมเลยต้องมานั่งดูปรากฏเจอปัญหาจริงๆ ขอบคุณลูกค้าท่านนั้นด้วยที่รายงานลูกค้าท่านที่ รายงานว่าอุณหภูมิหน้าเตาหนึ่งร้อยสามสิบอะฮะที่ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบอะนะครับอ้อและอีกอย่างหนึ่ง ผมมีการชดเชยให้ลูกค้าด้วยชดเชยค่าเสียความรู้สึกที่มั่นใจเราแล้วเราไม่ได้ทำให้ได้ตามนั้น คือตรงเนี้ย ค่าเสียเวลาแล้วกัน คุณเลือกเลย ของแถมพิเศษนะสำหรับเตาตัวใหม่เดี๋ยวใส่ไปในตัวเตา เครื่องซีลเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเครื่องซีล หรือเอาเครื่องรีดแป้งไปทำขนมอื่นๆหรือถ้ามีหมดแล้วเอาที่คั้นส้มแบบมือโยกอย่างดีไป เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับโดยสรุปนะครับคลิปมันยาวมาก โดยสรุปอ่ะงั้นเดี๋ยวโดยสรุปอีกคลิปสุดท้ายอ่ะคลิปนี้หยุดหยุดก่อนพอ